ก่อนอื่นเลยพี่ต้องบอกว่ามันดีจริงๆ จนพี่แบบอินกับมันมากกินทุกวันเนี่ย อันดับแรกเลยพี่เลือกใช้คอลลาเจนที่เป็นคอลลาเจน hacp คอลลาเจนตัวนี้เป็นคอลลาเจนที่เป็นลิขสิทธิ์เดียวที่ได้รับสิทธิบัตรเป็นหนึ่งเดียวของประเทศญี่ปุ่นเลย ไม่มีที่ไหนผลิตได้นะคะ เป็นคอลลาเจนที่ล็อกโครงสร้างมาแล้ว สามารถดูดซึมเข้าไปแล้วใช้ได้เลยทันที ไม่จำเป็นจะต้องไปผ่านการย่อย แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวนี้ต้นทุนแพงกว่าคอลลาเจนทั่วไปอ่ะ10 เท่า มันเลยเป็นที่มาว่าก็กินน้อยได้ แต่มันก็เห็นผล อันดับที่ 2 คือพี่เลือกที่จะทำคอลลาเจนแบบเม็ด เนื่องจากว่าเวลาที่เราทำคอลลาเจนแบบชงอะค่ะ เราจะต้องคำนึงถึงเรื่องอะไร รสชาติ จะต้องคำนึงถึงกินเข้าไปแล้วไม่คาวนะ หรือคำนึงถึงว่าเฮ้ยเราต้องใส่สารสกัดอะไรก็ได้ที่มันทำให้มันอร่อยคนจะได้กิน แต่พอยหลักของสารสกัดที่จะทำให้เห็นผลลัพธ์ที่ดีเนี่ย บางตัวมันมีรสฝาด บางตัวมันมีรสขม บางตัวมีรสเปรี้ยว ซึ่งถ้ามันเอามาทำอ่ะ มันคงไม่อร่อย มันคงฝาดฝาดเฝื่อนๆนึกออกปะคะ เพราะฉะนั้นพี่เลยเลือกที่จะทำแบบเม็ด เพราะฉะนั้นพี่สามารถใส่สารสกัดได้มากถึง 16 ชนิด พี่อัดเข้าไปเลยเต็มที่ มันเลย support กัน มันเลยจูนกัน พี่ใส่ทั้ง Q10 ใส่ zinc ใส่อะโลเวล่าเชอร์รี่ ใส่สารสกัดจากข้าว ซึ่งตัวนี้ไฮไลท์เลย สารสกัดจากข้าวตัวนี้นะคะ rice amine เนี่ยกิโลละ200,000พี่ก็ยอมใส่เพราะพี่รู้สึกว่าฉันต้องกินของที่ดีสุดเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำที่เกิดจากการที่กินคอลลาเจน hacp เข้าไปแล้วไปสร้างไฮยาได้เนี่ยไฮยาที่มีในร่างกายหรือน้ำที่มีในร่างกายเราก็จะไม่ระเหยออก พอมันจูนกันอะมัน support กันมันมี zinc มีวิตามินซีมี grape seed มี pine bark มีหลายตัวมากๆ ที่พี่เลือกมาแล้วว่ามัน support กันแน่ๆ มันเลยทำให้กินชิดะคอลลาเจนแล้วเห็นผลถ้าใครไปดูรีวิวหลาย ๆ ที่นะคะ จะเห็นเลยว่าชิดะคอลลาเจนน่ะทุกคนมาแล้วกินอยู่ค่ะ ดีมากค่ะกินอยู่ค่ะคือแบบพี่งงเหมือนกันนะบางทีอ่ะคือเราอ่ะรู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเรากินอยู่ทุกวันเรารู้มันดีมาก แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าแล้วคนอื่นเขากินอ่ะเขารู้สึกเหมือนเราหรือเปล่า แต่เสียงตอบรับจากทุกๆคนอ่ะมันทำให้พี่รู้ว่าเฮ้ยสูตรนี้มันเจ๋งจริง